สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ
กำลังสิกลับบ้านเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผมกำลังเดินทางกลับครับผม
ค่ะ ค่ะ หลังจาก ไปเอาตัวเลขสายด่วนเก้าเก้าเลขบนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ระวังไปออมสินเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็รอเพิ่นสิไปจัดออมสินค่ะ น้ำเชียก็รู้แล้วเด้อค่ะว่าไปหม่องใด
ครับผม
ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งให้ที่ว่าให้น้ำเชียไปจัดออมสินเนาะ
ครับ
ค่ะ ในระหว่างเดินทางอยู่นี่น้ำเชียก็ได้รับตัวเลข ของพี่สาวใจบุญเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
เลขเพิ่นมีตัวเดียวบ่ควรพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันหลุดเด้อค่ะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเพิ่นมาหลักร้อยสองงวดติดเลยเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ค่ะงวดว่าหันนี่เน้นซี บ่มาเลยค่ะท่านผู้ชม ซีบ่มาค่ะ
เพิ่นเคยให้ที่ย่ำใดกับบ่ค่อยนั่นเด็ดน้ำเชี่ยแปลกๆอยู่ครับผมบ่ค่อยมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอางวดนี้ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของอ่าพี่สาวใจบุญน้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะขอขอบพระคุณอ่าพี่สาวที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียอ่าส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เลขดังกะ มาแห้งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขดังมีสองแบบ หนึ่งดังแห้งก็ไปออกออมสิน สองดังแห้งกะ บ่บ่ผิดหลักสิบกับหลักหน่วยไปแต้มหนึ่งหรือว่าลดลงหรือลดขึ้นเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะสิเป็นทำนองนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอ่อ พี่น้องว่าข้างบนนี่ดับแปดดิ
ดับแปด
อืม ดับแปด สิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะ
พูดถึงเลข
เด่นชนดับ
แมน
เรียกหยังค่ะ
เรียกเด่น
เลือกเด่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ กะได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะเลขสายด่วนเก้าเก้าบนค่ะท่านผู้ชมบัด
ครับ
เอาคลิปนี้ก็จะเป็นพี่สาวใจบุญเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะท่านผู้ชม แปดบนลางเด้อค่ะ แต่ว่าว่างหันนี่เพิ่นเพิ่นหลุดเด้อค่ะเพิ่นมาสี่ค่ะ เพิ่นหลุด
หลังจากที่เขาลักลอยสองงวดเนาะ
เนาะ
ครับผม
สองงวดติดหลักร้อยค่ะ งวดที่แปดสิไปหลักใดเนาะ เพิ่นบ่ค่อยหลุดต่อเนื่องเด้เฒ่า
ครับ แปดกับคงจะอยู่ลักบนอ่าอยู่เลขบนแหละครับพี่น้องเนาะถ้าเสียแม่วินเนาะครับผมเสียแม่วินเอาอยู่
นี่ ค่ะ ค่ะ
ครับแปดก็จะอยู่บนนี่แหละครับผม
อ๋อแม่วินดับแปดลาง
แม่น
ค่ะ เมื่อกี้น้ำเชี่ยปล่อยของ อาสายด่วนเก้าเก้าไปเพิ่นก็ติดแปดเด้ค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
เพิ่นติดแปด ติดแปดนำเอามาเทียบกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ
เป็นแนวทางเบิ่งครับพี่น้องเนาะผมเลขคนมีตัวเดียว
ค่ะ ตัวเดียว
ครับ เลขเด่นไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม
ค่ะ เอาบานี้สิมาครบ อ่าสำนักเลยดิ
ครับ
พี่น้องเพิ่นรอเลขเจดิบานี้
รอเด็กเก๋ใหญ่เนาะ
ค่ะ สายด่วนเก้าเก้าน้ำเชียกะล่อก็ได้มาแล้วค่ะ บานี้สิกับเลขเจใหญ่แล้วก็สิมาสรุปแนวทางเลขเด่นบน
ครับ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นขอมาหลายเลขเด่นบน อ่าสำนักที่เพิ่นเดินดี
แม่นเอามาเลี้ยงเบิ่งคือเก่าเนาะ
เอามาเลี้ยงเบิงพี่น้องเพิ่นสิประกบเอาแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นได้นำเพิ่นเคยได้เพิ่นก็เลยเฮาเคยได้หม่องใดเฮาก็รอหม่องหันเนาะ
แม่น
ค่ะ
เป็นการสรุปเลขเด่นบนที่ว่าเพิ่นเดินดีเนาะ
ค่ะ
ครับผมให้เบิ่งไปนำ
เอ่อรอๆวันที่สิบสี่ สิบห้านี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็สิไปถวายน้ำที่พี่น้องเอ่อส่งปัจจัยมา
ครับ
ให้น้ำเชี่ยซื้อน้ำไปถวายวัดใดที่เพิ่นขาดแคลนวัดที่เก่ามาเชียเพิ่นไปอัดเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
น้ำเต็มรถอยู่ค่ะทางหลังค่ะ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งครับ
ซื้อ ซื้อซื้อไว้แล้วก็แก้ไปแก้มาอยู่นี่ล่ะค่ะรอเวลาปูเพิ่นว่างค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่าน
พร้อมก็ไปเอาตัวเลขเนาะ
แม่นค่ะ
ครับพร้อมก็ไปเอาตัวเลข
อู้ล่ะค่ะท่านผู้ชมขึ้นทางผู้ว่างสามหมอไปหนทางเขาในป่าในดงไปพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมหลงป่า
<laughs>
ค่ะตัวเลขกระเตรียมพร้อมหมดแล้วเด้อค่ะขอบคุณพี่น้องแฟนคลับของน้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะเพิ่นสายบุญอ่าอนุโมทนาบุญกับพี่น้องเนาะ
ครับผม
ค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโศกโศกมันมันทุกท่านเด้อค่ะ
ครับ
สามตัวตรงสองตัวลางให้ตรงๆเลยค่ะให้ปลดหนี้ปลดสินค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นจังไดค่ะสงกรานต์ค่ะม่วนบ่แต่ว่าฮ้อนบ่ค่อยมีคนออกมาเล่นแล้วเด้อค่ะ
ครับ
ปกติสงกรานต์วันที่สิบสองก็มาแล้วเด้
สิบสองนี่เริ่มแล้วครับ
เนาะนี่ก็บุญบ้านสงวยเด้นี่บุญบ้านพ่อแต้ม
ครับเขาบ้านสงวย
บ้านสงวย
สิบสอง
หัวน้องยางบ้านเฮาบุญบ้านพ่อแต้มนี่แหละค่ะท่านผู้ชมวิ่งบนแปดค่ะ
บนล่างครับผม
บนล่างค่ะแปดดังดังค่ะท่านผู้ชมพี่ประกายมากแห้งค่ะ
แม่นครับผม
พี่ประกายพอเจริญศิลป์ค่ะสายด่วนเก้าเก้าค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาบุญบุญบานวัดใหญ่ใหญ่
ฮอดวันที่สิบสามไปจัง
ป้าดสามหมื่นเลย
เดี๋ยว
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม พี่สาวใจบุญ วิ่งบนล่างแปดค่ะ พี่ประกายเห็นคือสิถืกใจแห้งเนาะ
อือหือถือใจแล้วครับผม
อืม
เพิ่นมักแปดคือหยังนี่ครับพี่น้องเนาะ
คือจังงวดเจ็ดสามอีกเนาะ
ครับ
เพิ่นมักแปดหลายพี่ประกาย เดี๋ยวเพิ่นสิมาลง วี ไอ พี ให้เก่ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชม พี่ประกายก็ติดเพิ่นไว้เลย
อยากไปบ้านดุงเนาะน้ำเสียเนาะ
ไปเฮ็ดหยัง
หาโชคหาลาภนั่นเนาะ บ้านดุง คำชะโนด
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่ารถติดคักเลยเคยไปทีหนึ่งอยู่เนาะ ช่วงสงกรานต์ เอาครับ
หัววัดงามงามเนาะ
ครับ วัดใหญ่ประจำตำบลกับว่าได้
อืม ยาว อากาศร้อนร้อนค่ะ ปุ่นนะเขาเจ้ากำลังสิเปิดเพลงเต้นกันแล้ว
เดี๋ยวตกเด้อมื้อนี้หมอลำใหญ่เพิ่น
มื้อนี้หมอลำติ
แม่นคณะใหญ่เลยเพิ่นว่า
หมอลำคณะใหญ่
จ้างมา หลายอยู่เด้อบ้านเพิ่น
เมื่อคืนก็ บ่ค่อยได้ยินเนาะ
อืม
ขนาดเราอยู่เรือนทางทุ่ง
ขึ้น วงดนตรีหน่อย
นี่แล้วก็ทางบ้านน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม ออกบ้านสงวยเขาบ้านน้ำเชียกักเลย บ้านหัวหนองยาง งวดนี้ถือรางวัลที่หนึ่งมาบ้านน้ำเชียนะคะ
กางเต็นท์
พี่น้องก็ถือคือกันเด้อค่ะ
<laughs>
น้ำเชียสื่อตอนน้ำเชียสื่อน้ำสายด่วนเก้าเก้าแล้วค่ะท่านผู้ชม
ใครก็อยากถือ
ค่ะ สื่อน้ำสายด่วนเก้าเก้า แต่ว่าอย่าลืมปูสีถาดเด้อค่ะ พระอาจารย์คงค่ะ
เลขวิ่งเพิ่นแม่นเนาะผู้สีถาดนี่ครับผม
แมน ปูสีถาดพระอาจารย์คงที่ว่าปูเถ่าฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะกระติดแปดอยู่ที่เถ่าแปดหนึ่งสี่นั่นแหละพระอาจารย์คงปูเถ่านะ
อืม ครับ
เห็นบ่
อย่าลืมเด้อพี่น้องครับผม
ติดแปด ปูสีถาดกระติดแปดอยู่ที่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่แหละน้ำเชี่ยกำลังเก่งไว้แต่ว่าตอนนี้ทาเลขเก้ก่อนเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ โอ้นัวหัวมวนกันเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยสิฮอดเฮียนแล้วค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่าน อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะ อากาศมันร้อน เขาห่มกินน้ำดูๆในเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ